The List อัศจรรย์ความรู้
สนับสนุนโดยน้ำเต้าหู้ผงสำเร็จรูปผสมธัญพืชตราเนสวิต้า
สวัสดีครับคุณผู้ชม ปัจจุบันโรคประเภทหนึ่งที่เราเริ่มจะได้ยินกันบ่อยขึ้นนะครับนั่นก็คือโรค Office Syndrome ซึ่งชื่อก็บอกอยู่แล้วล่ะครับว่ากลุ่มที่ต้องระวังคือผู้ที่ทำงานในสำนักงานหรือ Office เป็นหลักนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณป๊อป เพราะคนทำงาน Office ส่วนใหญ่เนี่ยต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์เป็นเวลาติดต่อกันมากกว่า 6 ชั่วโมงต่อวันใช่นะคะทำให้เสี่ยงที่จะเกิดอาการ Office Syndrome ขึ้นได้ค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่มีอิริยาบถในที่ทำงานที่ไม่เหมาะสม เช่น นั่งทำงานในท่าเดิมเป็นเวลานานๆ นั่งหลังค่อมหรือว่าไขว่ห้าง ซึ่งส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อยในบริเวณต่างๆของร่างกาย เช่น หลัง ไหล่ คอ แขน ข้อมือ หรือว่าอาจจะมีอาการทางสายตาก็ได้นะคะ หากปล่อยให้อาการปวดนี้เรื้อรัง ก็จะเกิดเป็นพังผืดแข็ง หลอดเลือดถูกบีบรัด หากรุนแรงมากๆนี่ก็อาจจะเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเลยนะคะ และจากสถิติปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มคนทำงาน100 คน เราอาจจะพบผู้ที่มีอาการนี้ได้มากถึง 55 คนเลยนะคะ แต่เรายังสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีง่ายๆนะคะ คือ ปรับการนั่งให้ตัวตรงขึ้น ปรับระดับเก้าอี้และจอคอมพิวเตอร์ให้สมดุลกัน หลีกเลี่ยงการใส่รองเท้าส้นสูง ไม่ใช้สายตาจดจ่อนานเกินกว่า 20 นาที ปรับเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆ 1-2 ชั่วโมง ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารให้ครบ 3 มื้อ โดยเฉพาะมื้อเช้า ซึ่งเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะคุณป๊อป
ครับความสำเร็จในหน้าที่การงานนั้น ถือเป็นความปรารถนาสูงสุดของคนทำงานส่วนใหญ่นะครับ แต่ความสำเร็จนั้นควรจะมาจากการทำงานอย่างเต็มที่ หรือการทำงานอย่างหนัก อันนี้คุณคือคนเลือกเองนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเนสวีต้าน้ำเต้าหู้ด้วยครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมป๊อบ วราวุฒิและ The List อัศจรรย์ความรู้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ